คนก็อยากจะปฏิบัติธรรมแต่ไม่รู้จะไปปฏิบัติที่ไหนพอเราไม่เริ่มมันก็เลย ก็กล้าก็กลัวบางคนกลัวว่าจะมาอยู่วัดยังไงจะนอนยังไงจะกินยังไงอะไรปรุงแต่งมาสารพัดนะ แม้กระทั่งจะมาบวชอยู่ที่นี่ยังไม่กล้าบวชนะบางที วัดวังหินเคร่งเนี่ย ไม่รู้เคร่งตรงไหนเหมือนกันนะ แล้วก็ไม่ได้ไปเคร่งเครียดอะไรขนาดนั้นนะ ท่านนะถ้าเคร่งมากๆคงไม่มีใครมาอยู่ รีบฝึกรีบทำ โดยเฉพาะการฝึกจิตตัวเองเนี่ยนะเพราะไม่งั้นเนี่ยจะเจอแต่ ความทุกข์อะไรอีกเยอะแยะมากมายที่มันรอเราอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะ แต่ที่สำคัญก็คือ เวลาเจอความทุกข์แล้วเราชอบที่จะไปแก้ที่ตัวทุกข์นะ แก้ยังไงก็แก้ไม่จบสักทีนะ แก้ที่ตัวทุกข์เป็นยังไง ก็คือการไปแก้ที่ปลายเหตุเหมือน เอาไม้ไปแย่หมาเนี่ย นะหมาก็จะกัดกับไม้อยู่นั่นแหละนะแต่นี่จะไปกัดคนที่มันแย่ นะไม่เหมือนเอาไม้ไปแย่เสือนะถ้าไม้ไปแย่เสือนี่เสือกระโดดตะปบคนที่เอาไม้ไปแย่มัน ไม่ได้ไปกัดกับไม้อยู่ อันนี้เราก็คาบไม้อยู่นั่นแหละบางทีเวลาเจอความทุกข์ขึ้นมา สารพัดจะเจอใช่ไหม แม่บ่น ทุกข์เนี่ยนะ ทำยังไงดีเนี่ย ก็นั่งน้อยอกน้อยใจเสียอกเสียใจนั่นแหละ มันได้แปลว่าจะต้องไปกระโดดงับแม่นะ นะเพราะแม่ก็ยังถือว่าเป็นปลายเหตุนะต้นเหตุจริงคือใจของเรา ใจของเราที่ไม่ชอบใจในอารมณ์นั้นนะ แม่บ่นเมียบ่น ผัวด่าอะไรก็แล้วแต่เจ้านายด่า ไม่ใช่ไปจงเกลียดจงชังคนที่เขาบ่นเรานะแต่ต้องจัดการที่ใจตัวเอง นะเพราะความโกรธความเกลียดมันอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่คนข้างนอก นี่ก็จัดการที่ความโกรธความเกลียดที่อยู่ในใจตัวเองเนี่ยความง่วงความเบื่อความอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ ให้เฝ้าสังเกตดูใจตัวเองเงี้ยเนืองๆแล้วเราจะค่อยเข้าใจชัดเจนขึ้นมา ว่าธรรมชาติมันเป็นอยู่อย่างนี้แหละ ต่อไม่ต่อให้ไม่มีใครมาแย่นะถ้าจะว่าอะไรที่คำว่า เอาไม้มาแย่นี่ก็ไม่ได้แปลว่ามีคนมาแย่นะแต่ว่ามันมีอารมณ์มาแย่จิตของเรานะ เพราะฉะนั้นจะคนจะ เหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นนะก็เป็นเพียง อารมณ์ภายนอกนะที่เป็นปัจจัยภายนอกนะที่มัน เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ของเรา แต่ที่ต้นเหตุภายในจริงๆก็คือใจของเราเอง มันเป็นเหตุปัจจัยเกื้อกูลกันอยู่อย่างเงี้ยนะ มันเวลาเจอความทุกข์ขึ้นมานี่ย้อนกลับมาสังเกตดูจิตตัวเองให้เร็ว อย่ามัวแต่ไปโทษหรือไปตัดสินบุคคลภายนอก อย่างนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยแก้อะไรก็ไม่ได้สักอย่างแล้วจะไปแก้คนอื่นเขาได้ยังไง จะไปแก้เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะมันพอดีที่มันจะเกิดอยู่แล้วเหตุการณ์ต่างๆนะจะไปแก้อะไรก็แก้ไม่ได้อยู่ดี อันวิธีการที่ง่ายนั่นคือแก้ที่ใจตัวเองเนี่ยง่ายสุด มันเฝ้าสังเกตดู ใจตัวเองเนืองๆนะ ยืนเดินนั่งนอนจะทำอะไรก็สังเกตดู แต่ให้สังเกตอยู่อย่างหนึ่งบางทีมันก็ดูอยู่นะ มันก็เห็นว่ามันทุกข์อยู่นะเห็นว่ามันมีโลภะโทสะโมหะเกิดขึ้นอยู่นะแต่ถ้ามันไม่ดับ หรือบางทีก็รู้อยู่นะว่ามันผิดแต่ก็ยังฝืนที่จะทำไม่ได้อย่างเงี้ยนะอดใจที่จะทำไม่ได้นะ มันจะรู้สึกงี้ขึ้นมานะเพราะหน้าที่ฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ ไปเติมกำลังของสติไปเติมกำลังของปัญญา ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นที่ไหนเริ่มต้นที่ตัวศีล รู้หมดอดไม่ได้อย่างเงี้ยนะ ก็เริ่มต้นต้องบังคับตัวเองก่อนโดยการใช้ศีลเป็นเครื่องมือนะไม่งั้นศีลจะมีประโยชน์อะไรนะ อะไรก็รู้แล้วอะไรก็รู้แล้วแต่อดทำไม่ได้สักอย่าง อันนี้ก็ต้องกลับมาเริ่มต้นที่ศีลแหละ นะสังเกตดูศีลตัวเองก่อนศีลห้านี่แหละนะ เจตนางดเว้นมีหรือเปล่ามีความอายชั่วกลัวบาปอยู่ไหม อันเป็นต้นเหตุแห่งศีลอีกทีหนึ่งนี่นะ ทีนี้พอศีลมั่นคงอย่างที่เราสวดกันเมื่อวานใช่ไหมนะพอมี ศรัทธาอย่างมั่นคงต่อคุณพระรัตนตรัย มีศีลที่ไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทยก็เป็นเหตุให้เกิดสมาธินะ พระเจ้าตรัสไว้แค่นั้นนะไม่ได้พูดถึงปัญญาเลยนะ นะเป็นเหตุให้เกิดสมาธิ เพราะอะไรเพราะไอ้ตัวสมาธินั่นแหละจะเป็นต้นเหตุให้เกิดปัญญา นะมันมันเป็นลำดับขั้นตอนของมันอยู่อย่างนั้น นะมันไม่ข้ามขั้นตอนนะ ทีนี้พอมีศีลแล้วจิตก็ตั้งมั่นมั่นคงมีกำลังขึ้นมาทีเนี้ย นะรู้แล้วว่าถ้าชั่วก็ไม่เอามันก็วางมันเองตัดของมันเอง จิตมีกำลังเพราะนั้นไอ้ที่รู้ว่าไม่ดีแล้วอดทำไม่ได้เพราะจิตไม่มีกำลังอย่างนั้นเอง นะนี่พอมีความตั้งมั่นมั่นคงขึ้นมา ไม่กวัดแกว่ง ไม่ซัดสายไปมาอย่างเงี้ยนะ นะก็มีกำลังขึ้นมาก็จัดการแก้ไข ตัวเองได้มีปัญญาที่จะเข้าไปพินิจพิจารณานะปัญญาที่แท้จริงก็จะเกิดแล้ว นะปัญญาที่จะเข้าไปตัดทำลายกุศลทั้งหลายเหล่านั้นนะ ไม่ใช่ปัญญาภายนอกส่วนมากที่เรามีอยู่นี่คือตัวปัญญาภายนอก นะสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาเนี่ย เป็นปัญญาภายนอกปัญญาที่เกิดจากการได้ยินได้ฟังมาเกิดจากความคิด เป็นปัญญาภายนอกนะท่องเทียนไปห้ามอกุศลไม่ได้ แต่ถ้ามีปัญญาภายในเนี่ย นะมันไม่ต้องมีใครว่ามีใครจะรู้อะไรหรอกนะมันตัดของมันเองมันทำลายอกุศลเหล่านั้นเองโดยธรรมชาตินะ เพราะอะไรเพราะปัญญาเอง เป็นฝ่ายกุศลโดยตรง ส่วนสมาธินั้นประกอบได้ทั้งจิตที่เป็นกุศลอกุศล นะเอกคตาเจตสิกเนี่ยนะ นะให้ไปสังเกตดูนะเอ๊ะทำไม จิตก็มีสมาธิอยู่นะแต่ว่าเวลามีอะไรมันไม่ดีขึ้นมานะมันอดที่จะทำไม่ได้ นะเพราะว่าสมาธิเองมันเกิดทั้งจิตที่เป็นกุศลและกุศลแต่พอปัญญาเกิดจริงๆเนี่ยมันตัดละมันไม่เอาละมันไอชั่วกลัวบาปขึ้นไปละ นะมีหิริโอตตัปปะขึ้นมาอัตโนมัติแล้วมันก็วนกลับไปที่ตัวศีลอีกทีนึงเห็นไหม ศีลจริงๆก็จะเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่ศีลที่เกิดจากการ ฝืนอกฝืนใจทำต้องบังคับตัวเองให้ทำมันเนี่ย ศีลภายนอกมันต้องบังคับให้ตัวเองทำนะ อย่างมาบวชพระอย่างเงี้ย สิ่งแวดล้อมมันบังคับให้เราทำ ห่มจีวรเขาหน่อยต้องตั้งท่าให้เคร่งครัดขึ้นมานิดนึง มีศีลต้องสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ย จะไปอยากจะไปกินเบียร์อยากจะไป เดินเล่นกลางห้างอะไรก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่นะ นะมันผิดเพศภาวะของตัวเองจีวรคลุมตัวอยู่ นะอันนี้ศีลข้างนอกนะแต่ถ้าศีลภายในนี่ มันเกิดหิริโอตตัปปะขึ้นมานะซึ่งเป็นฝ่ายของปัญญานะ ฝ่ายของปัญญาตรงไหนเราก็ดูนะองค์ประกอบของ นะโมจตุกะเจตสิกใช่ไหม โมหะอหิริกะอโนตตปะนะ อหิริกะคือความไม่อายชั่วไม่ อโนตตปะความไม่กลัวบาปเนี่ยนะมันอยู่ในกลุ่มของโมหะทีนี้พอปัญญาเกิดขึ้นปัญญาอยู่ในกลุ่มที่เป็นฝ่ายตรงกันข้ามเป็นปฏิปักษ์กับโมหะนะ นะมันก็เกิดหิริโอตตัปปะขึ้นมา ความฟุ้งซ่านก็ลดลงไปจิตก็ตั้งมั่นมั่นคงขึ้นมา นะมันเกื้อกูลกันอยู่อย่างนี้นะศีลสมาธิปัญญาเกื้อกูลกันอยู่อย่างเงี้ยอยู่เนืองๆนี่ถ้าเราไปสังเกตเห็นก็จะรู้ว่าอ๋อที่เราเรียนมานี่ นะมันไม่ได้ขัดแย้งอะไรกันเลยกับตัวปฏิบัติเนี่ยนะปริยัติปฏิบัตินี่ไปด้วยกัน นี่ถ้าไม่ได้เรียนเนี่ยพูดอย่างนี้รู้เรื่องไหม ฟังแล้วก็งงไปนะ ปริยัติก็ช่วยให้เราพอฟังทำปุ๊บก็เข้าใจขึ้นมาทันทีนะ อ๋อเป็นอย่างนี้จริงๆเราเรียนมาอย่างนี้เออเวลาดูจิตตัวเองมันก็เห็นเป็นอย่างนี้เนี่ยมันชัดเจนขึ้นมาทีนี้ มันไม่มั่วนิ่มเวลาจะพูดจะอธิบายอะไรขึ้นมาก็มีหลักมีเกณฑ์ ไม่ใช่คิดเองเออเองพูดมั่วๆไป นะเห็นมาเยอะนะ มีมั่วๆแบบนี้เยอะแยะนะ นะทีนี้ถ้าพอปริยัติปฏิบัติเกื้อกูลกันอย่างนี้นะนะมันจะไม่หลงทางอ่ะ ค่อยๆมีปัญญาเกิดขึ้น นะขัดเกลาไปทีละนิดทีละหน่อย นะขัดเกลากุศลทั้งหลายขัดเกลาจิตตัวเองนะให้บริสุทธิ์ผุดผ่องขึ้นมา อันนี้คือเป้าหมายหลักของพุทธศาสนานะที่เราบอกว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนานะ เว้นชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใสเนี่ยนะ ถ้าใจไม่ผ่องใสมันจะรู้ไหมว่าอะไรดีอะไรชั่วเนี่ย หรือบางทีมันก็รู้ว่าดีว่าชั่วนั่นแหละแต่ว่ามันห้ามใจตัวเองไม่ได้นะ ใจผ่องใสใจบริสุทธิ์เนี่ยนะสจิตตปริโยทปนังนะที่เราสวดสวดกันอยู่เนี่ย เพราะนั้นมันเกื้อกูลกันอยู่อย่างนี้ทำดีเว้นชั่วใจที่ ผ่องใสเนี่ยมันก็เกื้อกูลกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะไม่ใช่แยกกันคนละเรื่อง เหมือนศีลสมาธิปัญญาเนี่ยแหละก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็พอเรา ฝึกรู้ฝึกดูอย่างเงี้ยบ่อยๆก็จะไปจัดการที่ต้นเหตุแล้ว ต้นเหตุก็คืออกุศลที่ มันเกิดขึ้นครอบงำจิตเราอยู่นี่แหละ ความโลภความโกรธความหลง ความโลภก็แบ่งไปอีกตั้งเยอะแยะนะ มีชื่อเรียกแตกต่างกันไป อยู่ที่เหตุการณ์นั้นๆว่ามีอะไรมาเกิดขึ้นนะ มีสิ่งที่มายั่ว ให้เราอยากได้วัตถุสิ่งของเงี้ยนะอันนี้เป็นโลภะตรงๆใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่า ทำให้จิตเข้าไปผูกพันก็กลายเป็นราคะขึ้นมานะ ที่กิเลสตัวเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าน้ำหนักมันต่างกันเวลามันทำงาน ท่านจึงมีนิยามศัพท์ ซึ่งแตกต่างกันไปเรียกโลภะมั่งตัณหามั่งราคะมั่ง อีกเยอะแยะนะกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดนะ ทำไมเขาชื่อเรียกต่างกันบางทีก็เรียกโกธะบางเรียกโทสะบางทีเรียกปฏิฆะ นะบางทีเรียกพยาบาทอะไรเงี้ยทำไมชื่อเรียกต่างกัน ไอ้ที่ต่างกันเพราะน้ำหนักของอกุศลตัวนั้นๆทำงานตามปัจจัยที่มันเข้ามากระทบ นะซึ่งแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้น อาการของจิตที่เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ด้วยในขณะนั้นน่ะมันก็แตกต่างกันไปแค่นั้นเอง เหมือนกับที่เรา เจอกับเหตุการณ์รอบตัวของเราอยู่ทุกวันนี่แหละ นะจิตที่มีต่อเพื่อนร่วมงานเวลาจะชอบหรือจะชังอะไรก็แล้วแต่ก็จะต่างกับจิตที่มีต่อคนในบ้านคนใกล้ตัวของเรา เวลาชอบมันก็ชอบมากกว่าเวลาชังก็ชังมากกว่าบางทีไอ้ความชังนั้นก็เจือด้วยความน้อยอกน้อยใจทั้งรักทั้งชังอะไรก็ไม่รู้ จะบอกว่าเกลียดถึงที่สุดก็ไม่ใช่ จะบอกว่าชอบก็ไม่ใช่ มันก้ำก้ำกึ่งกึ่งนี่นะ นั่นคือสภาพจิตที่มันแตกต่างกันไปนะเวลาเราฝึกดูตัวเอง นะศึกษาเรียนรู้แล้วก็ดูตัวเองนะมันจะค่อยเข้าใจ ศึกษาจาก จิตข้างในนี้ด้วยนะการศึกษาที่แท้จริงมันจะเกิดขึ้น ศึกษาจากหลักปริยัติธรรมด้วยที่พระเจ้าสอนเอาไว้ ทีนี้มันจะมีหลักในการที่จะเปรียบเทียบ นะเวลาปฏิบัติก็ไม่หลงทางไปไกลนักนะ อ้าวนี่มันผิดหลักนี่นาเนี่ยมันจะดึงกลับมาได้เร็วนะ ก็จะไปไหนก็ไม่รู้ไปนั่งเพ่งลูกแก้วอย่างเงี้ยนะไปนั่งเพ่งดวงจันทร์ดวงอาทิตย์อะไรอยู่ก็ไม่รู้บางคนนะนะ นะมันทำให้เสียเวลาแล้วมันแปลกในวิธีการเหล่านี้ที่มันผิดเพี้ยนจากที่พระเจ้าสอนเอาไว้เนี่ย มันน่าสนุกกว่านะมันน่าตื่นเต้นเร้าใจกว่า นะคนก็ชอบกัน รู้สึกมันง่ายดี นะแต่ว่าแก้กิเลสอะไรไม่ได้สักอย่างเนี่ยนะ นี่เห็นมาเยอะแล้วนะบางคนนี่สมาธิดีมากเวลานั่งสมาธินี่ปิ๊งเลย แต่พอมีอารมณ์กระทบระเบิดเลยนะ นะพออกุศลอะไรโผล่เข้ามาเนี่ยปัจจัยที่ก่อให้เกิดอกุศลเนี่ยมันโผล่เข้ามาเนี่ยหลุดโลกเลยอย่างนี้ นี่ก็เห็นมาเยอะแล้วนะ แต่พวกที่ปฏิบัติแบบโง่ๆอย่างนี้แหละไม่ค่อยมีสมาธิเขาล็อกแต่มีสติรู้ทันตัวเองอยู่อย่างนี้นะ หน้าตาก็ห่อเหี่ยวนะเห็นแต่ทุกข์ทั้งวัน พวกนี้อะไรกระทบไม่ค่อยจะสะเทือนเท่าไหร่หรอกนะกระทบกระเทือนอยู่แต่รู้ทัน ไม่ค่อยจะคล้อยตามอารมณ์พวกนั้นสักเท่าไหร่ ถ้ามันสังเกต คอยสังเกตรอบด้านแล้วว่าอ๋อถ้า ปล่อยให้จิตเผลอไปหลงอย่างนี้นะมันจะทุกข์อย่างนี้นะ มันไม่ค่อยจะสงบหรอกแต่ว่ามันจะเข้าใจ ชีวิตได้ง่ายกว่า นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ลองไปสังเกตดู เราจะค่อยๆเข้าใจขึ้นมาว่า ทำไมพระเจ้าถึงสอนเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานเอาไว้ ทำไมไม่เอาแค่สมถะล่ะ นะฌานสมาบัตินี่นะ พอแล้ว มีอภิญญาจิตมีอะไรเล่นเยอะแยะของเล่นนะหวือหวาตื่นเต้นดี นั่งสมาธิแล้วก็ไปเห็นโน่นเห็นนี่มีตาทิพย์หูทิพย์เนี่ยทำไมไม่เอาแค่นั้นนะ ก็เพราะว่ามันดับทุกข์อะไรไม่ได้จริงแค่นั้นเอง พระเจ้าจึงสอนเรื่องของวิปัสสนาสอนให้ มีสติสัมปชัญญะที่จะเข้าไปพินิจพิจารณา สังเกตอารมณ์ต่างๆที่มันกระทบเข้ามานะสังเกตที่ไหนก็สังเกตที่ใจดิไว้ใจเป็นตัวเข้าไปรู้อารมณ์พวกนั้น ตาไม่ได้รู้หูไม่ได้ ไม่ได้รู้อะไรนะใจมันเป็นตัวรู้ นะเพราะมันจึงย้อนกลับมาที่ต้นเหตุที่แท้จริงคือใจเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า อย่ามัวแต่ไปคาบปลายไม้อยู่นะมันแก้อะไรไม่ได้นะ ต้องกัดคนที่เอาไม้มาแย่ คนที่ไม้มาแย่คือใครอ่ะ นั่นคือจิตที่แสออกไปรับรู้อารมณ์ต่างๆนี่แหละนะ ไปรับอารมณ์นี้มาไปรับอารมณ์นั้นมาเนี่ยห้ามไม่ให้มันไม่ไม่รับก็ไม่ได้นะเพราะจิตมีหน้าที่ของมันอย่างนั้นมีหน้าที่รู้อารมณ์ นะไม่งั้นก็ไม่รู้จะมีจิตไปเพื่ออะไร ไม่งั้นก็คงไม่มีอะไรอย่างอื่นเกิดขึ้นตามมาได้นะ ต่อให้มีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่ไหนมากระทบนะ มันกระทบต้นเสาอย่างเงี้ยนะมีลมพัดผ่านต้นเสาต้นเสาไม่ได้รู้หรอกว่ามันมีลมผ่านหรือมีลมลมไม่ผ่าน มันจะร้อนจะเย็นอะไรมันก็ไม่รู้เรื่องนะเพราะมันไม่มีจิตเข้าไปรู้อะไร นะแต่มนุษย์เราหรือสัตว์ทั้งหลายที่มีวิญญาณครองอยู่เนี่ยนะมันมีจิตที่เข้าไปรับรู้อารมณ์เหล่านั้นได้ มันความทุกข์ก็เกิดก่ออยู่ที่จิตนี่ นะเกิดจากอุปทานที่เข้าไปยึดไปถือครอบครอง ในรูปในนามในกายในใจว่าเป็นตัวเราของเราขึ้นมาก่อให้เกิดทุกข์ขึ้นมานะมันก็เข้าไปจัดการที่จิต แต่ที่จิตก็ไม่ใช่จิตโดดๆนะ จิตที่มีตัณหาครอบงำจิตที่มีอุปทานครอบงำ ก็จะสังเกตเองว่าจิตก็ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆมันทำงานโดดๆอยู่ตัวเดียวก็ยังมีเจตสิกอื่นๆที่เข้ามาทำงานร่วมด้วยนะจะค่อย เห็นชัดขึ้นมาที่นี่ อันนี้คือเรื่องของธรรมชาติล้วนๆที่พูดมาเนี่ยนะจะบอกว่าพูดธรรมะพูดธรรมะพูดตรงไหนก็ไม่พ้นจากธรรมะหรอกนะจะพูดเรื่องอะไรก็ไม่พ้นจากธรรมะอยู่ที่ว่าธรรมนั้นมันเป็นกุศล หรืออกุศลแค่นั้นเองกุศลธรรมหรืออกุศลธรรม ยังไงก็ไม่พ้นจากธรรมะนะจะให้พูดเรื่องการเมืองนะก็ไม่พ้นจากธรรมะ นะให้พูดเรื่องโลกอะไรก็ไม่พ้นจากธรรมะนะ พระพุทธเจ้าตรัสได้ทุกเรื่องจริงนะอย่างเช่นตรัสเรื่องของธรรมาธิปไตยอย่างเงี้ย นะตอนนี้เราพูดถึงเรื่องประชาธิปไตยนะพวกมากลากไปตอนนี้นะใครมีอำนาจมากกว่าก็ ทำเพื่อพรรคพวกของตัวเองอย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันเนี่ยนะ นะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่ายนะพูดอย่างนี้พ้นจากธรรมะไหมก็ไม่พ้นอยู่ดีนะ มันเป็นอัตตาธิปไตยคณาธิปไตยนะ มันเป็นประชาธิปไตยแต่มันเป็นไม่เป็นธรรมาธิปไตย ถ้ามันเป็นธรรมาธิปไตยนะมันคงไม่เป็นอย่างนี้นะ มีธรรมมีธรรมชาติแต่เป็นใหญ่ นะคล้อยไปตามธรรมนะไม่ใช่คล้อยไปตามความต้องการของพรรคพวกตัวเองนี่เป็นต้นนะนี่ไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมะนะไม่ต่างกันหรอก ทีนี้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากอะไรก็เกิดขึ้นจากตัณหาอุปาทานทั้งนั้นนะสังเกตดูสิ ทำไมนักการเมืองกลุ่มนี้ทำอย่างนี้ทำไม อย่างที่เราด่ารัฐบาลอยู่ลุ่มๆตอนนี้นะ มันเรื่องของอะไรก็เรื่องของตัณหาอุปาทานที่เข้าไปครอบงำใจแค่นั้นเอง ยังมีอะไรรัฐบาลไหนมาก็โดนด่าเรื่องพวกนี้นี่เรื่องปกติ ถ้าเราย้อนกลับมาดูใจตัวเองขณะที่เราด่าเขา บูลลี่คนอื่นโกรธเกลียดเขา มันก็เกิดจาก ความโลภความโกรธความหลงที่เข้าไปครอบงำใจอยู่ตอนนี้มันจะมีอะไรมากกว่านั้น ถ้าไม่จัดการกับใจตัวเองก็ ถูกความทุกข์เหล่านี้ครอบงำเบียดเบียนบีบคั้น ทุรนทุรายวุ่นวายกระสับกระส่ายอยู่อย่างนั้นแค่นั้นเองมีอะไร นะไปสังเกตดูใจตัวเองนะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน